แฟนคลับมีเฮ มินพีชญาโผล่แชะรูปคู่ผู้บริหารช่อง 3 ก่อนหน้านี้กลายเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากหลังนักแสดงตัวแม่ พากันทยอยหมดสัญญาช่อง 7 และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ โดยหนึ่งในนั้นก็เป็นซุปตาสาวมินพีชญาอีกด้วย ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆลุ้นว่าสาวมินนั้นจะไปซบไหล่ช่องไหน แต่ล่าสุดเห็นว่าสาวมินได้โผล่ร่วมเฟรมกับผู้บริหารช่อง 3 อย่างคุณดิว ปิ่นกมลพร้อมเขียนแคปชั่นว่าดีใจที่ได้เจอนะคะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับจับตามองการปรากฏตัวของสาวมินเป็นอย่างมากว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะย้ายมาซบช่อง 3 ก็เป็นได้ และเข้ามาเชียร์ให้คุณดิวจับมินเล่นละครคู่กับพระเอกในช่อง 3 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ